สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ดูดูอ้วนนำแม่แม่ สู่ครอบครัวน้องมีน่าพี่ดอกคูณนะคะเนาะฝนตกสองวันแล้วแม่แม่จ๋า ฝนตกสองวันแล้วนะคะ ดูอ้วนของเราแม่แม่ สวัสดีค่ะ นี่พ่อควานก็ทำความสะอาดนะคะเนาะหลักน้องมีน่านะคะแม่แม่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแม่แม่ เด็กๆก็ยืนตากฝนกันนะคะเนาะแม่แม่ค่ะ ฝนตกหนักนะคะตกหนักตั้งแต่เมื่อวานนะคะแม่แม่ค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีตอนเช้านะคะแม่แม่ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆของเราก็ฝนตกนี่สุขกายสุขใจแม่แม่ค่ะเล่นน้ำฝนสนุกเชียวนะคะเนาะ ดีตรงที่ว่าตกช่วงเช้านะคะคุณแม่ถ้าเป็นช่วงเย็นนี่อ่ามาตก ก็คือฝนเมื่อวานฝนหยุดตกนะคะเนาะก็ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแหละแม่แม่ค่ะวันนี้ก็ตกตั้งแต่ตีห้านะคะเนาะแม่แม่ ดูดูดูอ้วนโอ้ยอ้วนเดี๋ยวตีลังกาเด้อลูก <laughs> ตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามตกอีกทีวันนี้ก็ ตีห้านะคะนี้เริ่มตกตั้งแต่ตีห้ายังไม่หยุดเลยแม่แม่ค่ะพ่อควานกับน้องควานก็ไปตัดหญ้ากันเปียกฝนนะคะน้องแม่แม่ เปียกฝนก็ต้องไปนะคะเพราะเด็กๆไม่มีไม่มีหญ้าทานเนาะแม่แม่ค่ะ ดูอ้วนของเราโอ้โห สนุกเชียวนะคะแม่แม่ค่ะ นาเอ้ยเดี๋ยวหัวทิ่มลูก พ่อควานก็ทำความสะอาดหลักน้องนะคะ ดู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 พี่อ้วนแม่แม่ค่ะ พี่อ้วนวันนี้มันคึกมากแม่แม่ดู โอ้โห มันคึกมากนะแม่แม่ดู เด็กอ้วนคือคึกมาก <laughs> อ้วนเล่นเกรงใจน้องหน่อยน้องแอบดูอยู่เนี่ย โอ้โหนี่นี่ดูแม่ดู น้องก็อยากเล่นตามแล้วนะเนี่ย นะปะเลย ดูดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็พอฝั่งนี้เด้อแม่แม่ดูอ่ะ โอ้โห อ่ะดูมุมกว้างนะคะแม่แม่ดูแต่ละเชือกนี่ แทนที่ก็จะให้ช้างเด็กเล่นนะคะไม่ใช่นะคะนี่มีแต่แม่แม่เล่นทั้งนั้น มีแต่ตัวเบิ่มเทิมทั้งนั้นแม่แม่ค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโน่นโน่นโน่น <laughs> อ้วนยอม เหนื่อยหรือยัง พี่ว่าเหนื่อยหรือยัง โอ้เสียงฟ้าร้องนะคะแม่แม่ดูดูดูไม่ยอมด้วยนะ เอาเอา โซ่ขาดก็วันนี้แหละแม่แม่ดู อ้วนเอ้ยเกรงใจหุ่นหน่อยลูก น้องไม่กล้าเล่นเลยเห็นพี่เล่นซะมันเชียวแม่แม่ดูอ่ะ พี่แย่งซีนน้องนะเนี่ย <laughs> โอ้โห น้องได้แต่ยืนมอง พอฟังก็นี่นะคะเนาะ ดูดูดูอันนั้นน้องพนารายนะคะนี่แม่ไข่มุกนะคะเนาะ น้องมีน่านู่นพี่ดอกคูณแม่แม่ อันนู้นพี่ข้ามคูณนะคะก็จะอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้เนาะแม่แม่ค่ะ มีหน้าแอบแบบโดนแย่งซีนแม่แม่ค่ะ <laughs> มีหน้าฝนตกทีไรเป็นเด็กน้อยหน้าม้าทุกทีเลยแม่แม่ อ้วนเหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยหรือยัง โอ้ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยแม่แม่ดู ดูขาหลังอันน้อยนิดของเขาแม่ดูดู ความสามารถล้นเหลือ <laughs> โอ้โหโอ้โห โอ้โห วันนี้พี่ดอกคูณคึกมากแม่แม่ค่ะ คึกมากคึกมากนี่ดูคึกมากแม่ดู น้องคือไม่กล้าเล่นเลยนะพี่แย่งซีนมด <laughs> อันนี้ นี่พ่อควานก็เอาขยะไปทิ้งนะคะแม่แม่ ตกหนักขึ้นเรื่อยๆเลย เกรงใจพ่อเกรงใจพ่อก็เลยไม่กล้าเล่นพอพ่อไปเท่านั้นแหละแม่ดู พอพ่อไปโอ้โหโอ้โห นี่นี่พ่อไปเท่านั้นแหละแม่แม่ค่ะ โอ้โหโอ้โหสามเชือก <laughs> นี่ พอขี่รถออกไปเท่านั้นแหละแม่แม่ช่วยด้วย ดู ดูน้องเล็กของเรา ดูพี่ใหญ่ ดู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 ความสามารถของพี่อ้วนนี่นี่ พอพอไปเท่านั้นแหละก็คือแบบโอ้โห ดูอ้วนไปแล้วอ้วนไปแล้ว นี่ดูแม่ก่อน โอ้โห โอ้โหโอ้โห น้องยังไม่หยุดเลยแม่แม่พี่อ้วนหยุดแล้ว อุ้ยพ่อมาพ่อมานิ่งกลุบแม่แม่ดู สองเชือกของเรา พ่อมานี่ทำเป็นนิ่งเชียวแม่แม่ดูไม่กล้าเล่นเลยนะพ่อมา <laughs> พ่อมานิ่งมากแม่แม่ค่ะ พอพ่อไปแค่นั้นแหละ <laughs> ควานกลีมานี่โอ้โหน่ารักเชียวแม่แม่ ดูอะนิ่งเชียว ควานกลีมานี่นิ่งเชียวแม่แม่ค่ะ พอพ่อไปเท่านั้นแหละโอ้โห ดูดูดูสองตัว ไอ้อันนี้ก็ไม่ยอมนะทั้งแม่ทั้งลูกเลย เอาเต็มที่เหมือนกัน โอ้พันนารายก็ไม่ยอมเด้อแม่แม่ดูว่าแม่ไข่มุกนี่โอ้โห ดูดูดูหันหันหลังมา โอ้โหโอ้โหแม่ไข่มุกคือเต็มที่มาก เด็กน้อยของเราสองเชือกนี่โอ้โหพ่อมานี่แบบนิ่งเชียร์แม่แม่ สองเชือกเมื่อกี้ที่เล่นแบบหมุนซ้ายหมุนขวาหายไปไหนเอ่ย พอพ่อมาทำไมเป็นกุลสตรีขึ้นมาทันทีทันใดเลยแม่แม่ค่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวน้องควายขออนุญาตลงไลฟ์นะคะทุกทุกท่านค่ะโอ้คนน้องควายขออนุญาตลงคลิปเนาะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายก่อนลูกไหนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายหน่อย โอ้โหบ๊ายบายแม่แม่บ๊ายบายค่ะ นี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมหนูนะคะแม่ไข่มุกยังมันอยู่ผู้เดียวแม่แม่ค่ะดูโอเคบ๊ายบายค่ะ